สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัยครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนที่ดอยปุยครับ
อ่า ฝากอะไรกับเพื่อนๆบ้างครับ
ไม่ฝากเลยครับ
<laughs> ไม่ชวนมาเที่ยวเหรอครับ ไม่ชวนมาเที่ยวดอยปุยเหรอ
ไม่ชวนครับยังเป็นยังไม่เคยเป็นครับ
แล้ว
เผลอไปนั่งด้วยนี่ฉัน
พาพาไปเที่ยวไหนบ้าง ที่นี่มีที่เที่ยวไหนบ้าง
มีเที่ยวแค่สองเที่ยวอ๋อไม่ใช่ครับ
ขากลับต้องนั่งกระบะหลังแล้วอะ
มีเที่ยวตั้งสามเที่ยวครับ
เวียนหัวอีกแล้วอะ
สามเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
มีที่สวนนะ มีที่พิพิธภัณฑ์สวนน้ำตกตกแล้วก็ ที่ดอยอีกอันหนึ่ง
ครับ
อะไรอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยอยากเล่นรถอย่างเงี้ย
มีป้าที่บ้านมีป้า
ไม่ทำอ่ะ
มีแต่รถจริง
โอ้ยรถอย่างนั้นไม่เอารถอย่างเงี้ย
มีแต่รถจริง